สวัสดีค่ะดิฉันนานุตาคมนะคะ หลังจากที่มีสาวๆรุ่นใหญ่นะคะถามกันมามากมายเกี่ยวกับท่าบริหารหัวไหล่แขนให้สวยงามนะคะ วันนี้ดีจัดให้นะคะ สิ่งสำคัญสาวๆทั้งหลายนะคะอย่าหวังผลไวค่ะ ยิ่งคุณออกกำลังกายเยอะเท่าไหร่ ผลมันก็จะตามมาดีเท่านั้นนะคะ ท่าง่ายๆนะคะ คนที่ได้จะอยู่กับคุณเองนะคะ ถ้าคุณเล่นเยอะทำทุกวันนะคะ คุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่เร็วมากนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้านั่งดูอย่างเดียวเอาแต่มองก็พองต่อไป ถ้าคุณอยากแขนสวยรูปร่างดีสุขภาพดีนะคะ ก็ทำตามทีๆแล้วกันนะคะ เชื่อดีแล้วดีเองนะคะ รุ่นใหญ่สายสตรองค่ะ ท่าง่ายๆที่ทำที่ไหนก็ได้นะคะ ขอให้ทำกันละกันค่ะ อย่าหวังผลเร็วนะคะ ทำประจำทุกวันทำที่ไหนก็ได้ไม่ว่าคุณจะนั่งหรือจะยืนนะคะ เริ่มเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เอามือนะคะ แตะหัวไหล่นะคะ ให้เป็นเส้นขนานแบบนี้นะคะ แล้วเริ่มเอาข้อศอกหมุนมานับหนึ่งนะคะ ม้วนไปข้างหน้า เอาข้อศอกชนกันนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เสร็จเรียบร้อยม้วนกลับค่ะ นับสิบครั้งเช่นกัน หนึ่ง ชน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ ท่าที่สองนะคะ เกี่ยวกับต้นแขนนะคะ ใต้ท้องแขนที่คุณคล้อยนะคะ สิ่งสำคัญคือคุณต้องเกร็งแขนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำแขนของคุณนะคะ ให้กางขนานกับหัวไหล่นะคะ เริ่มต้นก็คือ อัพขึ้นไปอย่างนี้นะคะ นับสิบครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ใต้ท้องแขนของคุณจะกระชับนะคะ กางแขนเท่าหัวไหล่นะคะ แล้วก็บีบเข้ามาอย่างนี้นะคะ นะคะ เกร็งต้นแขนด้วยนะคะ แล้วนับสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หัวไหล่ข้อศอกต้องตรงกันนะคะ ง่ายๆ เพื่อหัวไหล่ที่สวยงามและต้นแขนที่กระชับนะคะ กางแขนเข้าหัวไหล่เช่นเดิมค่ะ เกร็งหัวไหล่นะคะ เริ่ม ออก นะคะ เกร็งกล้ามนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็จะเป็นต้นแขนด้านหลังนี้นะคะเริ่มต้นด้วยการ ยืนตรงนะคะกุมข้อศอกไว้นะคะงอศอกและเบียดไปข้างหลังโดยที่ต้องเกร็งต้นแขนนะคะแบบนี้นะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะคะกางแขนเข้าหัวไหล่ เกร็งหัวไหล่นะคะและหมุนไปข้างหน้าสิบข้างหลังสิบวงเล็กๆค่ะเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถอยหลังค่ะวนไปข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าไม่ยากใช่ไหมคะสาวๆอย่าลืมนะคะเล่นวนๆไปนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยให้ได้สิบถึงสิบห้าและยี่สิบครั้งนะคะแล้วก็ทำทั้งหมดสามเซตนะคะเล่นวนๆไปเล่นที่ไหนก็ได้ไม่มีข้ออ้างนะคะถ้าอยากหุ่นดีแข็งแรงสุขภาพดีไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเองทำเยอะได้เยอะทำเร็วได้เร็วรูปร่างดีสุขภาพดีไม่มีใครช่วยคุณได้นะคะนอกจากตัวคุณเองนะคะวันนี้เป็นท่าที่ง่ายมากๆนะคะถ้าคุณขยันคุณก็จะได้ผลเร็วนะคะถ้าคุณขี้เกียจก็อย่าหวังผลเร็วเลยนะคะและถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ